าง Facebook Cover นะคะ โดยการใช้ Canva นะคะ เราก็ลองมาดูว่าเราทำสไตล์ไหน มันก็จะมี template ให้เราเลือกเยอะเลยแหละ ว่าแบบเป็นแนวไหน เราลองเลือกอันที่คล้ายๆของเราอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะนะ หรือว่าเลือกแบบที่ชอบก็ได้ บางทีแบบไอ้แบบสีสันที่เราชอบอะมันเป็นเรื่องอาหารอะไรเงี้ย แต่เราชอบสไตล์เนี้ย เราก็แค่ไปเปลี่ยนรูปภาพค่ะ แต่ถ้าเราเลือกที่มันใกล้เคียงของเราอยู่แล้วเนี่ย มันก็ง่ายเลย อ่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวเอานี้ละกันฟรี มันจะมีฟรีกับจ่ายเงินนะ ถ้ามีสัญลักษณ์ตัว S sign ดอลลาร์เนี่ย ก็คือต้องจ่ายเงินให้เขานะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือเขาให้ใช้ฟรีนะคะ เลือกเข้าไป โอเค เขาจะบอกเราว่าโทนเป็นอย่างเงี้ย ฟอนต์เขาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็แบบรูปที่เขาใช้เป็นแบบนี้ หรือว่าจะแบบว่านี้พวก Machine Learning หรือว่า เอ ไอ มันก็ทำงานดีเนาะ มันก็จะแนะนำตัวอื่นๆให้เราอีก แต่เอาเนี้ยแหละ เหมาะดี เลือก use template use this template คือใช้ template นี้นะจ๊ะ อันนี้มันคือตัวอย่างเลยใช่ไหม แต่ว่าเราอ่ะ เราไม่ได้ชื่อนี้ เราไม่ได้เว็บนี้นี่ เราก็เปลี่ยนนะคะ แค่คลิกเข้าไปตรงที่เราจะเปลี่ยน ตรงไหนเปลี่ยนได้มันจะให้คลิกค่ะ ตรงไหนเปลี่ยนไม่ได้มันก็จะไม่ให้คลิกนะคะ ฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ที่เขากำหนด แต่เราเปลี่ยนฟอนต์ได้นะ อันนี้ชื่อเพจเราก็คือ Digital Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า ขยับได้ด้วยนะ เราอยาก อันนี้ตรงที่โทนทง โอ้ย ลิ้นพันกัน ตรงสีน่ะ มันขึ้นอยู่กับโทนสีของเว็บไซต์เรานะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน เช่น เอ้ย เว็บฉันโทนสีชมพูนะเธอ โทนสีเหลืองนะเธอ แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ เขาก็จะมีให้เรา อ่ะ สีม่วงละกันนะคะ แสดงถึงแบบปัญญาและความฉลาด นี่ คิดเองทั้งสิ้นนะคะ ก็ลองดู อ่ะ Digital Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้าอยากเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนได้นะ ก็เลือกไป เขาจะมีฟอนต์ให้ดูนะคะ ไม่เอาฟอนต์นี้เปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่น ก็คลิกไปนะคะ แต่ว่าชอบฟอนต์นี้อยู่แล้ว อันเดิมนี่แหละ ดีแหละนะคะ ก็ใช้อันเดิม แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนสี อย่างเช่นรู้สึกว่าเออ สีคู่ตรงข้ามนะ เหลืองละกันจะได้ตัดกับม่วง ก็คลิกตรง cursor ตรงตัวอักษรค่ะ แล้วก็ตรงตัว A มันก็จะให้เราเลือกสี แล้วก็มาเลือกเปลี่ยน อ่ะ ม่วงเหลืองนี่แหละ แจ่ม อ่ะ คิดเองนะคะ ไซส์ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ได้สิ มีให้เลือกนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ดูความสวยงามด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใหญ่ซะจนแบบเกินเบอร์ ใหญ่แค่บางส่วนก็ได้ อ่ะ Digital Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ พิมพ์สโลแกนไป มือใหม่ การตลาดออนไลน์ฉบับมือใหม่ ฉบับมือใหม่พิมพ์ผิดอีกอ่ะ ฉบับมือใหม่อ่าแต่พอในนี้เห็นไหมว่ามันใหญ่เกินบรรทัดใช่ไหมมันก็มีวิธีแก้ค่ะก็ยืด นี้ก็ได้ นะคะหรือว่าตรงเนี้ย เอ่อถ้ามีเว็บก็ใส่เว็บแต่ตอนนี้ยังไม่มี ก็เว้นไว้ก่อน ลบไปก็ได้นะคะหรือจะใส่เป็น user ของ Facebook อะไรก็ได้แล้วแต่เราเราเลือกลบได้นะเวลาลบกดคลิกตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าลบกรุ๊ปคือลบทั้งหมดแต่ถ้าลบ element ก็คือลบแค่บางส่วนคือตรงที่เราคลิกไว้นี่ก็ลบ element จะหายไปแค่ช่องเดียว อ่ะ เรียบร้อย เสร็จละ cover ง่ายๆ ชิวๆนะคะพอทำเสร็จเราก็เลือกดาวน์โหลดนะคะ อ๋อเปลี่ยนรูปได้ด้วยเดี๋ยวทำเปลี่ยนรูปให้ดู เปลี่ยนรูปแล้วคลิกที่รูปนะคะถ้าเราอยากทำเอฟเฟกต์ที่รูปนะ เราก็ เลือกได้เช่นอยากจะทำเป็น Pixel มันอาจจะไม่ได้ฟรีทุกอันนะปกติวิวไม่ค่อยใช้หรอก จะใช้แค่ฟิลเตอร์นะ นี่ฟิลเตอร์มันก็จะมีเปลี่ยนโทนเลือกเฉดได้ด้วยนะ อยากได้แนวไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคิดว่าดีอยู่แล้วก็ ไม่ต้องเปลี่ยน นะคะ สวยอยู่แล้วอืม แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนรูปใช่ไหมพอเราคลิกตรงรูปปุ๊บอะเราก็มาตรงส่วนของ photo ค่ะ เราสามารถเพิ่มรูปได้อีกนะอย่างเช่นอยากเพิ่มรูปหมา เนี่ย จัดวางได้เลย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอันนี้ใช่ป่ะ <laughs> อ่ะแต่ถ้าเราอยากจะแบบใส่มันเพิ่มอ่ะมันก็เพิ่มได้ค่ะมีอิสระในการดีไซน์นะคะหรืออยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นภาพหลังพื้นหลังเลยก็ได้นะ ขยายมันก็ได้ ให้มันกลายเป็นพื้นหลังแทน นะคะแต่ว่าอ้าวพอขยายแล้ว ตัวสีม่วงๆหายไปใช่ไหมก็เราก็แค่ทำให้มันดันลงไปอยู่ข้างล่างค่ะ คลิกรูปไว้อยู่แล้วก็กด position กด backward มันก็จะลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะดันกลับเข้ามา อย่างเงี้ยตัวอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าแบบโอ๊ยไม่เอาอ่ะรูปเปลี่ยนรูปก็กดคลิกที่รูปไว้แล้วก็กดถังขยะอ่ะกลับมาแล้วนะคะเนี่ยก็มีความอิสระในการดีไซน์มีหลายแบบเลยนะแต่นี่คือสอนแบบง่ายๆเพราะเราแค่จะทำ cover ให้มันเริ่มต้นได้เร็วๆก่อนนะคะ ทำเสร็จถูกใจเลิศนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ element ก่อน element เหมือนพวกแบบของตกแต่งอะ กระจุกกระจิกนะคะน่าเอ็นดู อ่ะ เรา Digital Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราคิดว่าเราจะใส่ไอคอนเกี่ยวกับอะไรดีนะ ลอง search ซิ Marketing มันมีอะไรให้เราใส่บ้าง อืม เพียบเลย ลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเรา อย่างเช่นว่า เอ้ย อันนี้อะไรวะ ดูความเป็นแบบมือใหม่ มือใหม่ เปิดร้านออนไลน์ เอ๊ะ หรือถ้าไม่ถูกใจ ลองเปลี่ยนซิ shop ดิ เออ อันนี้เหมาะกว่าไหม ใส่รูป ช้อปปิ้งเข้าไป ใส่รูปร้านเข้าไป ถ้ามีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎเป็น crown อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโปร เราเขาไม่ให้เราใช้ฟรีนะ พอดูไป เอ๊ะ ไม่เหมาะว่ะ อันนี้มันดูเป็นหน้าร้านทั่วไป เดี๋ยวลองดูสิ online shopping หรือ online shop อะ เฮ้ย ดูดีขึ้น เพราะว่าเราจะทำเกี่ยวกับซื้อของออนไลน์ หาค่ะ หาที่ฟรีนะคะ อันนี้ดีมา อันไหนดูแบบดูเหมาะ อ่ะ งั้นเอาอันนี้ละกัน มีความเป็นเว็บไซต์และหน้าร้าน คนน่าจะแบบรู้เรื่อง เออ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อ่ะ คลิกปั๊บมา ปรากฏมีปัญหา ตายละ สีแบบกลืนอะ กลืนมากเลยอะ ทำไงดี ก็มีสองเลือกค่ะ อยากเปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีอื่นก็ได้ หรือเปลี่ยนสีของตัวไอคอนก็ได้นะคะ ก็เลือกดู ไม่เอาม่วงอะ เอาเหลือง อ่ะ เด่นขึ้นมาหน่อย ตรงที่เคยเป็นสีฟ้าไม่เอาละ เอาขาว อ่ะ ได้ ตรงที่เคยเป็นสีน้ำเงิน เอาเหลืองละกัน อ่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็อิสระอยู่นะในการดีไซน์นะคะ โอเค เรียบร้อยได้ดั่งใจ ดาวน์โหลดจ้ะ เวลาดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมี ถ้าเราใช้ฟรีใช่ไหม มันก็จะให้เลือกได้ไม่กี่อันแหละ ถ้าเกิดอันนี้คือต้องเสียเงินดาวน์โหลดนะ เขาก็จะมีแนะนำ ปกติถ้าเป็นรูปอะค่ะ ก็แนะนำเป็น พี เอ็น จี หรือไม่ก็ เจ พี จี แต่วิวจะชอบใช้ พี เอ็น จี เพราะว่า เอ่อ มันเป็น high quality image ด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งคือ background อะ คือถ้าเราทำเป็นพื้นใส background มันก็จะใสนะคะ เป็น transparent background อะ ตรงนี้เขาให้เลือกได้นะ แต่ว่าต้องเสียเงินถ้าจะใช้ฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้เขาเรียกว่าโมเดลการตลาดแบบ freemium นะคะ ใช้ฟรีได้จ้ะ แต่ถ้าอยากใช้มากกว่าที่ฉันให้ฟรี เธอก็จ่ายเงินฉัน นี้พอกดดาวน์โหลดปุ๊บขึ้นเสร็จตัวเนี้ย ก็คือเขาก็เหมือนกับว่าใช้ฟรีอะ ไปแนะนำเพื่อนให้มาใช้หน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ copy หรือแชร์ ก็ถือว่าช่วยเขาทำมาหากินนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเสร็จแล้วนะ ไม่ต้องทำก็ได้ ก็กดปิด แล้วที่เราดาวน์โหลดมา มันก็จะอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูค่ะ Show in Finder นะ ดูซิว่ามันไปโหลดเก็บไว้ที่ไหน ปกติมันก็จะมาที่ดาวน์โหลดนะคะ นี่ บิวก็จะชอบเอามาไว้เดสก์ท็อปได้หาง่ายๆนะ ไหนเปิดดูซิ อ่ะ สวยงามอ่ะนะคะ ได้แล้ว Facebook Cover นะคะ ขั้นถัดไปก็เอาไปอัปโหลดนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวยังไม่จบ เดี๋ยวจะสร้าง โลโก้ หรือว่าแบบตัว Facebook Profile กันต่อนะคะ